อากาศยามเย็น ที่นอนครับตอนนี้ก็เป็น ลุงก็จะเข้าไปตก ปลากดกันนะครับ คืนนี้เราจะนอนตรงนี้ครับ ตรงนี้ ก็ เราจะตกปลากดตรงนี้ครับตอนเย็นกับลุง แกก็ตกอยู่คนนี้แหละ6 โมงแล้วครับอากาศตอนเย็น ฝนเพิ่งหยุดนะครับ ปลาก็ยังจิกอยู่กระสบ 7:15ครับ เช้านี้น้ำแดงมากปลาไม่ค่อยกัด ก็เดี๋ยวจะค่อยๆตีย้อนกลับไปครับ ฝนก็มืดมาแล้วเดี๋ยวเก็บ ของขึ้นเรือก่อน เก็บปลาด้วย ก็ เดี๋ยวมาดูผลงาน ปลารวมวาน ปลาพวงโอ้ตายหมดแล้ว พวงเล็กๆ หนึ่งแต้ม อีกพวงหนึ่งหายไป ดีมัดใส่ขวดด้วยนะ อ้าวนิ่งอีก โอ้ยเบ็ด เดี๋ยวมันก็ตาย เอ๊ะตรงไหนอีก น้ำท่วมป่า อ๋อเจอแล้วครับ เต็มเรืออีกแล้ว แล้วก็มี ไซบอสอีก นี่ครับ นี่ครับ ใหญ่จริงๆ โอ้ย โอ้ย เทียบกับเด็กๆแล้วครับ ใหญ่กว่าเยอะเลย เต็ม เลี้ยงใหม่ครับตายก่อน โอเคเดินทางได้โอ้